I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ติอาโก้ตั้งเป้าคว้าสี่แชมป์กับลิเวอร์พูลเพื่อลบฝันร้ายจากอาการบาดเจ็บเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ติอาโก้อาคันตารานะครับกองกลางฟอร์มจำของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายืนยันว่าตัวของเขานั้นต้องการลบฝันร้ายที่ได้รับบาดเจ็บหลายต่อหลายครั้งเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในวิกฤตนักเตะได้รับบาดเจ็บของลิเวอร์พูลทั้งทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งนั่นทำให้ตัวของติอาโก้รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถช่วยอะไรลิเวอร์พูลได้เลยมากเท่าไหร่นักในช่วงที่ผ่านมา ผมยอมรับว่าผมต้องพบกับฝันร้ายเมื่อฤดูกาลที่แล้วผมได้รับบาดเจ็บหลายครั้งและลงสนามน้อยมากจนทำให้ฟอร์มการเล่นของตัวของเขานั้นหายไปแบบดื้อๆอีกทั้งการที่ตัวของเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นฟุตบอลของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและสไตล์การเล่นของทีมนั้นทำให้ตัวเขาต้องเสียเวลาไปเป็นปีกว่าที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีเหมือนเดิมได้ที่ผ่านมานั้นนะครับผมรู้สึกไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของตัวผมเองเป็นอย่างมากแต่มาในฤดูกาลนี้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจนลิเวอร์พูลไม่มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วตอนนี้นักเตะภายในทีมทุกคนฟิตสมบูรณ์รวมถึงตัวผมด้วยตอนนี้ผมกลับมาสนุกสนานกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้งและพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นสิ่งที่กำลังทำให้ผมรู้สึกสนุกสนานและท้าทายเป็นอย่างมาก ตอนนี้ผมกำลังมีฤดูกาลที่ดีแบบสุดๆและทีมของเรากำลังมีโอกาสคว้าสี่แชมป์และตอนนี้เราคว้าแชมป์คาราคัพมาได้แล้วหนึ่งถ้วยรางวัลตอนนี้ยังเหลืออีกสามรายการให้เราได้ลุ้นและผมก็หวังว่าเราจะคว้ามันมาได้ทั้งสามรายการที่เหลืออยู่ซึ่งทั้งหมดนั้นคือแรงผลักดันที่ทำให้ผมต้องเร่งฟอร์มการเล่นของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเพื่อพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการต่างๆให้ได้มากที่สุด ผมไม่การันตีว่าเราจะคว้าแชมป์ได้ทุกรายการแต่ผมมีความรู้สึกส่วนตัวว่าผมอยากจะคว้ามันให้ได้ทั้งหมดผมรู้ได้เลยว่าตอนนี้ฟอร์มการเล่นของผมได้กลับมาแล้วและมันก็ดีกว่าที่ผ่านมาซะอีกโดยจะเห็นได้ชัดเจนในเกมพรีเมียร์ลีกที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดล่าสุดเกมในนัดนั้นนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบรวมถึงตัวผมด้วยและสามารถเอาชนะพวกเขาไปได้อย่างง่ายดายและผมก็อยากให้ทุกคนอยู่ในฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปจนจบฤดูกาลเพราะถ้าหากพวกเรานะครับยังเล่นฟุตบอลด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดอยู่ณตอนนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นและเราจะต้องมีแชมป์ติดไม้ติดมือในรายการที่เหลืออยู่อย่างแน่นอนนะครับ เป๊ป กูเดียล่ายอมรับหากแมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดแม้แต่นัดเดียวก็อาจจะถูกลิเวอร์พูลปาดหน้าคว้าแชมป์ไปได้ เป๊ป กูดิโอล่านะครับกุนซือสมองเพชรของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบกังวลเล็กน้อยว่าทีมของเขานั้นมีโอกาสถูกลิเวอร์พูลทำคะแนนขึ้นนำเช่นเดียวกันถ้าหากทีมของเขานั้นทำแต้มหล่นและไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ครบทุกนัดที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้พร้อมชี้ว่าลิเวอร์พูลณตอนนี้คงไม่มีทางที่จะพลาดท่าให้กับทีมไหนอีกแล้วในหกนัดที่เหลือของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนดังนั้นทีมของเขาจำเป็นที่จะต้องอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดและสุดยอดในทุกๆนัดที่เหลือนับต่อจากนี้เพราะที่ทีมของเขาพลาดทำแต้มหล่นหายไปแล้วแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถูกลิเวอร์พูลทำคะแนนแซงขึ้นนำอย่างแน่นอนโดยเป๊ป กูดิโอล่านะครับก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้หลังพาแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านไล่ถล่มไบรตันผู้มาเยือนแบบไม่ไว้หน้าถึงสามประตูต่อศูนย์ในค่ำคืนที่ผ่านมาและทำแต้มกลับไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอีกครั้งโดยมีแต้มนำหน้าลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งคะแนนเหมือนเดิมโดยเป๊ป กูดิโอล่ากล่าวว่าผมได้ดูเกมการแข่งขันของลิเวอร์พูลระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลณตอนนี้มีความแข็งแกร่งในทุกตำแหน่งและนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนก็อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มแบบพอดิบพอดีทั้งทีมโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าที่ไม่ว่าจะส่งใครลงสนามก็สามารถทำประตูให้กับทีมได้แทบทุกคนและผมก็ยอมรับตามตรงและแต่โดยดีว่าลิเวอร์พูลณตอนนี้น่ากลัวและเป็นทีมคู่แข่งแย่งแชมป์ของทีมเขาอย่างแท้จริง แต่หนึ่งอย่างนั้นนะครับสถานการณ์ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเรากลับมามีแต้มนำหน้าลิเวอร์พูลอีกครั้งทีมของเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และชะตากรรมทุกอย่างจะตกอยู่ในมือของพวกเราดังนั้นขอแค่เราไม่พลาดเราก็จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนตอนนี้เหลือเกมการแข่งขันอีกหกนัดถ้าหากเราชนะทุกเกมเราจะคว้าแชมป์แต่ถ้าเราพลาดทำแต้มหล่นอย่างน้อยหนึ่งนัดลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ดังนั้นตอนนี้ผมจะกังวลใจเล็กๆว่าลิเวอร์พูลอาจจะทำแต้มแซงหน้าพวกเราไปก็ได้ในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้ว่าเราจะพบกับศึกหนักกับเรอัลมาดริดแต่ผมก็เชื่อว่าเราจะสามารถผ่านมันไปได้และไม่แน่ว่าคู่แข่งในนัดชิงของเรานั้นน่าจะเป็นลิเวอร์พูลและเมื่อถึงนั้นตอนนั้นผมคงจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างสุดชีวิตเพื่อเอาชนะลิเวอร์พูลและคว้าแชมป์รายการที่เรายังไม่เคยได้กลับมาที่เอติฮัดสเตเดียมและการได้แก้แค้นลิเวอร์พูลที่ทำให้เราตกรอบเอฟเอคัพนั้นคือสิ่งที่ผมต้องการที่จะทำมันให้สำเร็จให้ได้ในครั้งหน้าที่ทั้งสองทีมกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ นักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือเปิดเผยลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากในดีลของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้คริสเตียนฟอลนะครับนักข่าวชื่อดังของบิลก็ได้ออกมาตีข่าวที่น่าสนใจว่ามีความเป็นไปได้ที่สโมสรไบเยิร์นมิวนิกจะขายโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้สตาร์กองหน้าหมายเลขหนึ่งในวัย สามสิบสาม ปีของพวกเขาออกจากทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยได้ตั้งราคาขายเอาไว้ที่ สี่สิบ ล้านยูโรหรือ สามสิบสาม ล้านปอนด์และดูเหมือนว่าณตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็กำลังจับตาเฝ้าดูดีลนี้อย่างใกล้ชิด โดยทางบิลนะครับได้อ้างอิงข้อมูลจากอินเทเรียสปอร์ตซึ่งเป็นสำนักข่าวชื่อดังของโปแลนด์ก็ได้ออกมาตีข่าวว่ากองหน้าทีมชาติโปแลนด์ที่รับใช้ทีมชาติมาอย่างยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัดกำลังตัดสินใจที่จะย้ายออกจากทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆยังลีกต่างแดนในช่วงซัมเมอร์นี้ และนี่อาจจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายของตัวเขากับทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปโดยสื่อโปแลนด์รายนี้ก็ยังรายงานต่อไปว่าณตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปหรือเป๊ป กวาร์ดิโอลาต่างก็กำลังมีความสนใจที่จะใช้บริการของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ด้วยเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ได้มีการเจรจาเป็นรูปธรรมใดๆจากทั้งสองสโมสรทางด้านคริสเตฟอลก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่าทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็พร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวน สามสิบสาม ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไปร่วมทีมนั่นเพราะสถิติการยิงประตู สี่สิบเจ็ด ลูกจาก สี่สิบสอง นัดในฤดูกาลนี้คือสิ่งที่ทั้งสองทีมไม่สามารถละเลยได้แม้ว่าตัวนักเตะจะมีอายุมากพอสมควรแล้วแต่สภาพความฟิตและสภาพร่างกายและฟอร์มการเล่นของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและน่าจะคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่จ่ายออกไปสำหรับดีลนี้นะครับโดยณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลก็มีกองหน้าระดับโลกอยู่ภายในทีมหลายคนไม่ว่าจะเป็นโมฮาเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ ดิโก้โชตา ลุยดิอาร์ตและโรเบโตเฟอร์มิโนแต่เชื่อว่าหลังจบฤดูกาลนี้นะครับน่าจะมีกองหน้าตัวหลักของทีมย้ายออกไปจากทีมอย่างน้อยหนึ่งคนซึ่งยังไม่รวมดิวอกโอริกี้และทาคุมิมินามิโนะที่น่าจะได้ย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้เกือบที่จะแน่นอนแล้วดังนั้นลิเวอร์พูลน่าจะมีสล็อตกองหน้าที่ว่างลงอย่างน้อยสองตำแหน่งซึ่งน่าจะให้มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะต้องมองหากองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ